จะปั้นหุ่นปังได้จำเป็นต้องมีเทรนเนอร์ดูแลไหมนะครับโอเคคือผมก็อยากจะบอกว่ามีทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นแล้วกันนะครับเอาแบบเคสคนไม่จำเป็นก่อนแล้วกันคือผมแค่อยากจะบอกว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งโซเชียลเป็นยุคแห่งความรู้เรา search หาความรู้ได้เยอะมากและมีคนมากมายที่เขาพร้อมจะให้ความรู้เราด้วยไม่ว่าจะเป็นระดับโค้ชเทรนเนอร์อินฟลูเอนเซอร์อย่างช่องผมนี้ก็ช่องหนึ่งนะครับที่ยินดีให้ความรู้ทุกคนแบบไม่เก็บไม่กักเลยเกี่ยวกับเรื่องการปั้นหุ่นแล้วก็มีคนมากมายครับที่ถึงขั้นแบบมา direct message รวมไปถึงคอมเมนต์ดีๆที่ส่งมาหาด้วยนะครับว่าเฮ้ยเขาขอบคุณเรามากเลยเขาฟังความรู้จากช่องเราแล้วเขาเอาไปปรับใช้แล้วเขาสามารถปั้นหุ่นได้เห็นปะเขาไม่ต้องเสียเงินจ้างเทรนเนอร์ก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับความรู้ฟรีๆและเอาไปปรับใช้ได้ดีแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คงจะต้องบอกว่าจำเป็นต้องมีเหมือนกันนะครับถ้าคนกลุ่มนี้เป็นแบบผมในอดีตก็คืออุ้ยเราหาความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะก็จริงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาปรับใช้ยังไงทำเต็มที่แล้วก็ยังไม่ได้สักทีแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราไม่รู้อะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ยถ้าเราเต็มที่แล้วพยายามด้วยตัวเองเราไม่ได้เราก็จำเป็นต้องมีเทรนเนอร์มาคอยชี้ทางมาคอย guideline ทางที่ถูกต้องให้ด้วยแล้วล่ะกับอีกกลุ่มหนึ่งเลยครับก็คือกลุ่มคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองไม่เป็นเนี่ยอย่างมีนักเรียนผมหลายคนเลยนะที่มีการมาบอกผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่มีผมดูแลนะเขาปั้นหุ่นไม่สำเร็จแน่เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีโค้ชดูแลเขารู้สึกเขาไม่อยากทำเลยอ่ะแต่พอมีโค้ชดูแลเฮ้ยมีแรงบันดาลใจ <laughs> ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ขอให้สักวันหนึ่งขอให้เขาสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยตัวเองนะครับไม่งั้นเขาก็จะต้องพึ่งคนอื่นไปตลอดแต่ถ้าเขาโอเคที่จะทำอย่างนั้นผมก็ไม่ติดนะดังนั้นลองเช็คดูสิครับว่าเราจำเป็นหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นก็มีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ